โอ้คอซีโร่โตจะเอาหมดเลยเหรอวะ ไม่ถึงกับคอซีโร่เลย
ยังไม่ไปแล้ว รออยู่ข้างนอกแล้วกัน อ๋อนี่ไง ทำไมเหงาอย่างนี้ล่ะ
ใครยิงวะ
อะไรอ่ะใครยิงหนูตัว
มันยิงรถน้องเกือบแตกเลย
เกือบแตกเลยเหรอ เออว่ะ
น่าจะ M82 อุ้ยมีกิฟทองด้วย มาชุดเอชุดหนึ่งพี่
ครับเดี๋ยวไปจุดก่อน ได้จุด A จุดหนึ่งที่ เราดูจุดหนึ่งกับพี่ท็อป
อุ้ยชิบหายแล้ว
อะไรที่ไหน
โอ้โหโดนระเบิด
อ้าว
โซนมาแล้วโซนมาป่วน
ตายได้ไงอ่ะ แต่ว่า ของที่เราเก็บใน airdrop ถ้าโดนยิงมันไม่ร่วงใช่ปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันก็เป็นของฟาร์มไง อ๋อแต่มันแปรรูปไปแล้ว หรือยังไม่แปร
อืม ยังไม่แปล
<sighs>
โอ้จะยิงรถ
ช่วยไปหาได้ไหม เป็ดเป็ด
พี่เนี่ย
อ้าว
<laughs>
อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว พูดใหม่ดิ
โอ้โหไปเลย นัดเดียวไปสวรรค์เลย โอคอนเนอร์แก
อย่าไปกลัว โอคอนเนอร์โอคอนเนอร์ สู้โอคนนั้นได้ไหม
เกี่ยวนะ
เมียดแหละต้นคิด เอาไปหาได้ไหม เอ้ววัตเตอร์
โอ้โหมาสามคนเลย เอาเราไปชนะวะ
อะไรมาสามคน
มาเอาน้องสามคนเลย จะเก็บกล่องได้ไหมเนี่ย
เอา มา
I've marked a spot.
ไปทำบอกมา ใครทำเมดบอกมาจะโอนตังไปให้มันทำดีมาก เออ
เข้าไม่ได้แล้วอะ มันเฝ้าอ่ะ พี่เข้าไปแล้วชิบหายละ
กูอะไรอ่ะคนเหมือนกัน เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า มันอยู่นี่มันอยู่นี่มัน ลอยหลังมันลอยหลังมัน
อุ้ยซอมบี้
ตายไปซ้ำมัน เฮ้ยมันจะตายแล้วเมด
โอคอนเนอร์คนยิงโอคอนเนอร์
อยู่นี่ มันกระตุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่าทำกู โอ้เต็มเลย หายตัว หายตัว ตามกูทันไหมล่ะตามกูให้ทัน ไอ้เหี้ย หายตัว เดอะเบนหายตัว
เก็บเสบียงก็เสบียงเก็บเสบียงเก็บเสบียงเก็บเสบียงเร็วเร็ว
เดอะเบนหายตัว
เออได้แล้ว
เดอะเบนหายตัว
หายตัวไปไหน
ตายไง นี
ยังอยู่
่ ช่วยด้วย
อ้าวเมตร
หายตัว
โอ้โหเอาคอนเนอร์อีก ฟาดโล่ทีเดียวล่วงเลย พี่เก็บ airdrop ยัง
อืม
ยังเหรอ มันไม่ให้เหรอ
ยัง ให้อะไรมันกระตุกมันเข้าไม่ได้ ไปเจอสองตัวอยู่ข้างใน ไปเร็วหายตัว ไอตัวนี้แหละยิงพี่ตายเนี่ย EQER เนี่ย ไปฆ่ามัน ให้เพื่อนล่อออกไปข้างนอกอะจนตรงจุดไอ้นี่อะไม่งั้นตรงนี้ก็เก็บไม่ได้ นี่มีตัวอยู่นั่นนะ
ยิงทะเบียน
มีด โอ้ย กูไม่น่าตั้งปืนออโต้เลยวะแม่ง มีดมีดมีด ไอตัวนั้นอะไอตัวอีอะ
พี่มีพี่มิ้นอยู่ อันเรียบร้อยพี่มิ้นกูลบไปแล้ว
มันตัวหนาอยู่นะ
ซอมบี้น่ารำคาญว่ะ
อ้าใครยิงกู ใครยิงกูใครยิงกู อืม
เอาไม่ได้มันไม่ให้เอามันเฝ้าเลยอะ
กล่องใครวะเนี่ยกูเก็บกล่องใครวะเนี่ย มันเอาตัวไอ้นี่มายืน ไม่งั้นก็ต้องใช้วิธีนี้เมดคืออย่าเพิ่งให้เพื่อนเข้าไป
อืม
ให้มันคิดว่าคนเก็บหมดแล้วอ่ะให้มัน move ออกจากตรงนี้ก่อน มันน่าจะไม่เฝ้าจนถึงบ่ายโมงหรอกมั้งดูทรงอ่ะ
รู้นะ
โอ้เจเจไอ้เหี้ยเมด
เจเจ
เจเจ เจเจอยู่บนเขา
โอ้โหร้องเสีย งซะดังเลย
เหี้ยก็นึกว่าใครเจเจ เจเจอยู่
รถใครยิง ยิงรถพังเลยนั่นแหละ เจเจอยู่ไหน
อยู่บนเขามันอยู่บนเขาเขาบนเนี่ย
ร้องเสียงดังใหญ่เลย
ไม่มันแบบมันไม่เห็นชื่อใช่ปะพอซูมยิงเท่านั้นแหละ <laughs> เหี้ย มันไปอยู่ให้มันยิงเหรอบ้าบอ
เนี่ย เมย์อยู่ไหน
พี่ยังไม่ได้เก็บพี่ยังไม่ได้เก็บ airdrop ไว้นะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยน smoke ดีกว่าวะ ต้อง smoke เข้าไปเก็บอะ ที่ไปเก็บกล่องใครมาไม่รู้อะ ปืน auto เลยกู
เก็บเลย
โอ้ยผีบักผี <laughs> ผีตี
พี่มินน่ะเสียงแปลงอ่ะ
อืม
พี่มา
ออกมาแล้ว <laughs> ดูสภาพรถฉันก่อน แคมป์เราไปทางไหนวะ
อยู่นี้อยู่ล่างเลย
เดี๋ยว ฮะใครขี่รถเลยแคมป์วะ
นี่ไง
ไม่ขี่ไปโน่นแล้วเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ขี่รถตกน้ำมาแล้ว
<laughs>